ส่องโพสต์เบียร์เดอะวอยซ์เคยสื่อเป็นนัยก่อนมีข่าวถูกปล่อยคลิปลับ กระแสข่าวที่หลายคนให้ความสนใจตลอดทั้งวันสำหรับข่าวเบียร์เดอะวอยซ์ถูกปล่อยคลิปลับจนติด แฮชแท็ก เบียร์เดอะวอยซ์ หลังเพจ เฟซบุ๊ก รายหนึ่งอ้างว่านักร้องสาวได้ว่าจ้างให้ทำคดีกับบุคคลที่ปล่อยคลิปหลุด ทั้งยังมีการพาดพิงไปถึงอดีตแฟนหนุ่มของเบียร์เดอะวอยซ์อีกด้วย ร้อนจนท็อปเลซี่ล็อกซี่กับวาน้อยออกมาโพสต์โต้ข่าวร้อน ขณะที่ อินสตาแกรม ของเบียร์เดอะวอยซ์ก่อนหน้าที่จะเป็นข่าว เธอได้โพสต์ภาพเครื่องบินในท้องฟ้าสีดำซึ่งภาพมีข้อความเขียนว่า Let it all go see what stays พบว่ามีเพื่อนและแฟนคลับเข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจเธอกันเป็นจำนวนมาก ในทำนองว่าขอให้ผ่านเรื่องราวร้ายๆไปได้ด้วยดี ด้านอดีตแฟนหนุ่มท็อปเลซี่ล็อกซี่ที่ถูกพาดพิงได้ออกมาโพสต์ข้อความว่าถึงท่านผู้เจริญทั้งหลายที่อาจจะกำจุดๆๆแต่ไม่มีสมองและออกมาแสดงความคิดเห็นแบบโง่ๆแบบไม่ให้เกียรติผู้หญิงหลังจากกำจุดๆๆของตัวเองเสร็จแล้วอย่าลืมกำเงินด้วยนะครับส่วนว่าน้อยอดีตแฟนของสาวเบียร์อีกคนก็ถูกพาดพิงเช่นกันได้ออกมาปฏิเสธถึงกรณีดังกล่าวว่าผมไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นรวมถึงยังไม่ได้ติดต่อทนายไปด้วยเบื้องต้นไปมีการแจ้งความพรบบ้างแล้วครับพร้อมเผยแชทล่าสุดที่ตัวเองส่งให้กำลังใจเบียร์เดอะวอยซ์อีกด้วย